แย้มอยากได้ล่ามเจ้เอาล่ามเจ้มาให้แย้มนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องแย้มที่หยดสองนะคะนี่เราอยู่กันที่ชั้น 2ของตึก Sunee Tower ค่ะ กับเทศกาล HALLOWEEN ชั้น 2 ตึก Sunee Tower ก็จัดงาน HALLOWEEN กันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกเลย จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ซึ่งเป็นวัน HALLOWEEN อย่างแท้จริง เราก็มากันที่ตึก Sunee Tower กันก่อนเลย 5 วันนี้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มเลย ไลฟ์ไปก็กลัวไปนะเนี่ย ชาวโซเชียลค่ะ เดี๋ยวแย้มนี่นะ จะพาไปเที่ยวชมงาน HALLOWEEN ที่ตึก Sunee Tower ชั้น 2 กันนะคะทุกคน อยากจะให้มากันเยอะๆเลยเพราะว่าเมื่อวานดูในเพจสุนีแล้ว โอ้ ท่านยมกำแน่นมาก อยากตกนรกไปเจอท่านยมเหลือเกิน ตามแย้มมาเลยอ่ะ เนี่ย ก่อนจะเข้าไปในงาน นะ วันนี้ เราจะมีการแข่งขันประกวดคอสเพลย์ผี HALLOWEEN ด้วยนะคะ บ่าย 3 โมงมาเจอกันให้ได้เลยสำหรับใครที่ประกวดได้เราพร้อมนะโต๊ะลงทะเบียนเราก็พร้อมแล้วนะคะ ในงานเนี่ยเรายังมีร้านค้า นะคะทุกคนนี่ค่ะพามา เรามี 3 ร้านอันนี้เอาสินค้าและเป็นกล่องสุ่มเป็นโมเดล สวยๆเลยนะคะ เท่ๆน่ารักน่ารักหลายอย่างเลย เอามาให้เราได้ช็อปกันในงานด้วย ร้านโอตาอันนี้นะคะ ร้านแรกเลยนี่ก็มีหมอนปลอกหมอนข้างนะคะมีจำหน่ายด้วย อันนี้เป็นปลอกหมอนนะคะตัวเนี้ยนี่เลย ตายแล้วแย้มแบบว่าอยากได้ปลอกหมอนพี่ยักษ์จังเลยอะ <laughs> อยากได้ปลอกหมอนพี่ณเดชน์ นี่นะคะ แต่อันนี้ก็ปิดเหมือนกันนะ ใครที่ชอบอนิเมะนะคะทุกคนนี่พลาดไม่ได้เลยนะมันก็จะมีแบบว่ามีตัวโมเดลต่างๆใช่ไหมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถมาหาซื้อได้นี่ราคาหลักร้อยนะคะ หลักร้อยกับร้าน โอตาอันนี้นะคะ ส่วนบูธนี้ค่ะบูธต่อไป วันนี้บอกคนเยอะมากเลยบูธนี้ ร้านยี่เสียเก้า เนี่ยตรงนี้เขามีให้ล้วงไข่ด้วยนะคะ ล้วงไข่กี่เบ้า นะลูกละ20นะลูกละ20นี่แยมก็ ยังไม่จ่ายตังค์มาล้วงก่อนเลย นะ กล้องเราซูมมาดูตรงมือแยมค่ะว่าล้วงอะไรได้บ้าง นี่นะ ล้วงไข่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่ไงไข่แย้ม
ทางร้านจะมีตามนี้เลยพี่
ทุกคนนี่ไข่แย้มนะ นี่เหรอ อันนี้ก็ไม่ต้องเปิดเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับลองเปิดดูได้ครับ
แค่รู้ว่านี่มาเป็นสีขาวอย่างนี้ก็จะได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เลอนี่ยังจะได้โมเดลแจ็คพอตเหรอเนี่ยหรือเปล่าหรือว่ามันต้องสีขาวหมดเลยมันต้องแกะออกก่อน
รอกันอยู่ข้างในครับใช่ครับ
แกะออกก่อนใช่ไหมคะอันนี้ไม่จ่ายตังค์ไงก็ไม่ได้แกะ <laughs> จ่ายตังค์ก่อนนะ จ่ายตังค์ก่อนนะ20 บาท no problem ร้านนี้ค่ะดูสินค้า ที่ร้านนะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะมีแบบว่าลูกเล่นน่ารักน่ารักให้สนุกกันก็จะมีเป็นโมเดล ต่างๆนะการ์ตูนน่ารักน่ารักอันนี้ นี่หลายอย่างกล่องสุ่ม การันตีโมเดล ราคาประมาณ300นะคะทุกคนแต่นี่มาเล่นเกมได้นะเนี้ย อันนี้นะเล่นเกมนะถ้าได้ตามเบอร์เนี่ยก็เอาไปเลยนะเอาไปฟรีเลยนะคะอันเนี้ยร้านเนี้ยเขาให้เลยนะ โอ้ เจ๋งนะ29นะคะสองร้านนี้จะอยู่ในงานHALLOWEENเราทั้งหมด5วันเลยนะคะทุกคนมากันได้เลยตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึงเกือบ2 ทุ่มโดยประมาณนะคะ ร้านต่อไป Indie Snap ค่ะ ร้านนี้เขา รับถ่ายภาพนะคะแล้วเขาไปดูในเพจเขาใน Indie Snap มันก็จะรับถ่ายภาพ ที่แบบคอสเพลย์ดังๆระดับประเทศอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาถ่ายรูปที่ร้านนี้นะใครสนใจนะคะก็มาติดต่อได้เลยที่ร้านนะอันนี้ก็ถ่ายภาพในงานแล้วก็ได้รูปไปเลยอย่างนี้ก็ได้ที่งานเราก็มีเป็น photo booth เนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปในงานก็ได้ไปเลยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป แย้มจะพาไป ชมไฮไลท์ในงานของเรานะคะทุกคน นั่นก็คือเนี่ย อุโมงค์หลอนซ่อนนรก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  มันมีเอฟเฟกต์เองเลย ก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องไหว้ศาลก่อน นี่ค่ะ ศาลอะไรไม่รู้ ศาลตายายแล้วไม่รู้แย้มไหว้ก่อนแล้วกันแย้มกลัวผี
สารที่หยด
ศาลที่หยดละคะศาลของยายผีชุดดำเหรอ
นั่นแหละ
แล้วแย้มกลัวแย้มกลัวมากเลยยายนี้ค่ะทำให้แย้มต้องตายค่ะทุกคน เราเข้าไปตามล่าหานางผีชุดดำ ในนี้ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะตามแย้มมาค่ะทุกคนค่ะ
ไปเลย
ที่นี่คือไฮไลท์อุโมงค์หลอนซ่อนนรกค่ะ เข้ามาตรงนี้เราก็จะเจอกับนี่นะ เทศกาลบรรยากาศHALLOWEENนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเข้าไป ในอุโมงค์อันนี้นะคะ บรรยากาศมันได้มากเลยนะ มันรู้สึกถึงความร้อนอะ ความร้อน ร้อนระอุเพราะเราจะเข้าไปสู่ ดินแดนนรกภูมินะคะตามแย้มมาค่ะ เสียงมาก่อนเลยค่ะแรกเสียงมาก่อนเลยนะคะ โอ้ นี่คือดินแดนนรกภูมิที่อยู่ใน Sunee Tower ของเรานะคะทุกคน เห็นไหมคะนี่โอ้ตายกระทะทองแดงค่ะ กระทะทองแดง ใหญ่มากแย้มไม่อยากจะลงไป แย้มอยากขึ้นสวรรค์ไม่อยากจะมาอยู่ตรงนี้ ตามแย้มมาค่ะทุกคน นี่ว่าตรงนี้ก็แบบว่าเป็นมุมถ่ายรูปได้นะคะทุกคนค่ะเนี่ย แย้มก็อยากถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างตรงนี้มากันได้เลย โอ้ยนี่แบบว่า welcome welcome สู่ผีHALLOWEENของเรานะคะ เจอกระทะทองแดง เจอกระทะทองแดง ใครตกกระทะทองแดงอยู่ในตอนนี้ตายน่าสงสาร น่าสงสารมาก นางอยู่ในนรกภูมิทางแพงนะคะตอนนี้ โดนแผดเผาจนดำมาเมี่ยมไปหมดแล้ว อยู่กระทะทองแดงค่ะทุกคน เราก็จะทัวร์ไปเรื่อยๆ ทัวร์นรกไปเรื่อยๆนะคะ เอาเจอกับสไปเดอร์แมน ที่โดนเวนอมสิง สไปเดอร์แมนเวนอมกันทุกคน คิดว่าใช่ ตอนนี้เวนอมมาแล้ว SF Cinema ชั้น 4 เข้าโรงแล้วนะคะเนี่ย ค่ะเดี๋ยว ถูกแมงมุม ถูกแมงมุมต่อย น่ากลัวน่ากลัว เดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเดินไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเข้าสู่แดน นี่คือดินแดน นรกหนังต้นงิ้วนะคะคน นี่ค่ะ มันโหยโหนมันเจ็บทรมานโหยโหนมากเลยเหลือเกินนะคะนี่ไง หญิงชายคู่นี้หญิงชายคู่นี้ อยู่ในดินแดนนรกภูมิ นี่เห็นไหมคะโอ้ดูสิ ตกนรกกันนะตอนนี้ นี่คือยมทูตนะคะ ใครที่ทำความดี ก็จะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ในที่สุด แย้มก็ได้มาสู่ในโลกแห่งสวงสวรรค์ทุกคนค่ะ แย้มทำความดี แย้มต้องได้อยู่ในโลกแห่งสวรรค์นะคะนี่คือวิมานของแย้มค่ะ เห็นไหมอยู่ในโลกสวรรค์ก็มีความสุขนะทุกคนนะ เนี่ยมาเลยค่ะมาเลยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะพา ข้ามสะพาน สะพานแห่งโลกวิญญาณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ช่างกล้องเอาตามขึ้นมาได้ไหมคะ เข้ามาสะพานได้ไหมคะ นี่ ทุกคนขึ้นมาได้นะคะ ขึ้นมาได้เลยสะพานนี้นะคะ ลอยไปสู่โลกแห่งวิญญาณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แย้มที่หยดค่ะทุกคน เพื่อนเพื่อนแย้มนะคะ นี่เพื่อนเพื่อนแย้มเพื่อนเพื่อนแย้ม แล้วเราก็จะลงสู่เรือแห่งวิญญาณนะคะนี่ เราก็จะข้ามเรือแห่งวิญญาณ ไปสู่ ดินแดนแห่งสว่าง นี่นะคะ ไปค่ะ พาแย้มไปผุดไปเกิดค่ะ เรือแห่งวิญญาณนี้ นี่ค่ะทุกคน คือเป็นอะไรที่แบบว่า คือเราถ่ายรูปได้นะตรงนี้เป็นมีมเป็นอะไรได้เลยอ่ะ ดูดีมาก สวัสดีค่ะทุกคน อยู่เป็นเพื่อนแย้มนะคะ เพื่อนเพื่อนแย้มมากันเยอะเลยนะคะ แล้วเราก็จะ ข้ามไปสู่ เจอเพื่อน นางแม่ชี แม่ชีดนันค่ะทุกคนยังอยู่ในโลกภูมินี่เลยค่ะแม่ชีดนันนางยังอยู่ค่ะตอนนี้ หายแล้วนางก็มาหลอกหลอนผู้คนอยู่แถวๆนี้นะคะ ข้ามไปค่ะ แย้มก็จะข้ามไป สู่ดินแดน ที่เป็นดินแดนแห่งความสุขาวดี เราต้องข้ามสะพานมานะคะทุกคน ตรงนี้ นี่ขึ้นมาได้จริงทุกอย่างจริงหมดแข็งแรงทนทาน ขึ้นมาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะตรงนี้ นี่ แล้วเราก็จะออกสู่ ทางนี้ซึ่ง ได้มีนางฟ้าทั้งหลายมายืนรอต้อนรับเราอยู่นะคะ นี่นางฟ้านี่นางฟ้ามายืนรอต้อนรับเพราะว่า เราก็จะออกไปผุดไปเกิดแล้วค่ะจะได้เป็นคนแล้วนะคะ ขอบคุณนางฟ้าทุกคนด้วยนะที่ช่วยแย้ม ให้ได้ไปผุดไปเกิดขอบคุณนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมมาเจอกันให้ได้นะคะสำหรับงาน HALLOWEEN ที่ตึก Sunee Tower ของเราอยู่ชั้น 2 นะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมเนาะ31 ตุลาคมวันสุดท้ายของงาน HALLOWEEN ของเรานะคะ 10 โมงเช้าจนถึงเกือบ 3 ทุ่มเลยนะมากันได้แล้ววันนี้จะมีการประกวดคอสเพลย์ผี HALLOWEEN ด้วยบ่าย 3 โมงเจอกันให้ได้นะคะเจอแย้มที่การประกวดนี้ได้เลยทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แย้มสวัสดีค่ะ แย้มอยากได้ร่างเจเอาร่างเจมาให้แย้ม
เออ โอเคครับ